สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ เชิงเทียนทองเหลืองเรือหงส์นะครับ ขนาด ยี่สิบสี่ ช่อนะครับ ยี่สิบสี่ ช่อก็คือ อาที่ปักเทียนตรงนี้นะครับ เป็นทองเหลืองทั้งหมดนะครับ ก็ ปักเทียนลงนะครับ เดี๋ยวเอาเทียนมาลองปักดูนะครับ ก็คือ นะอย่างเช่นเทียนประมาณนี้นะครับเนี่ย นะครับ ก็ปักได้นะครับ เทียนใหญ่กว่านี้ก็ปักได้ครับผม นะครับ ก็ อันนี้เป็นทองเหลืองนะครับ ทนทานนะครับ ทนทานถูกแดดถูกฝนได้สบาย แล้วก็ ตรงเรือหงส์เนี่ยก็จะมีกระดิ่งเรียกว่า กระดิ่งใบโพนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือ เชิงเทียนเรือหงส์ยี่สิบสี่ช่อนะครับ ทนมากเลยนะครับ เอาไว้ในโบสถ์ในหน้าโบสถ์หรือว่า ที่ศาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผม เชิงเทียน อันนี้เนี่ยจะทนมากนะครับ ถ้าถามว่าอยู่ได้กี่ปีก็ถ้าเกิด ไม่ไปทุบไม่ไปทำลายนะครับ ก็อยู่ได้เป็น สามสิบปีสี่สิบปีเลยนะครับ นะหรือจะบอกว่าอยู่ได้เป็นร้อยปีก็ได้ก็ยังได้นะครับ เพราะว่า งานทองเหลืองเนี่ยนะครับ ทนทานมากนะครับ แม้แต่ไฟ ไหม้ก็ยัง ก็ยังไม่ไม่ ไม่เสียหายนะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงมารีวิวให้ท่านได้เห็นนะครับว่าเชิงเทียนทองเหลือง ยี่สิบสี่ ช่อคุ้มค่ากับ เงินที่เราซื้อทำบุญนะครับเนี่ยอย่างตรงฐานเนี่ยนะครับ ก็เป็นทองเหลืองนะครับ เป็นทองเหลืองสวยงามนะครับ หนักด้วยนะครับ หนักด้วยครับ นะครับ เป็นทองเหลืองสวยงามนะครับ คือทนนะครับ ทนทาน ทนต่อการใช้งานนะครับ คุ้มค่า นะครับ อันนี้เป็น เเขาเรียกว่าเวลาเราถวายไปที่วัดเนี่ยนะครับ ก็เป็นสมบัติของวัด เป็นสมบัติของสงฆ์นะครับ ก็ได้อานิสงส์ได้บุญกันนะครับ เดี๋ยวจะให้วัดขนาดนะครับว่า ยาวเท่าไหร่นะครับ เชิงเทียนเรือหงส์ยี่สิบสี่ ช่อนะครับ ความยาวนะครับ จริงๆมีเจ็ด เก้า สิบสอง แล้วก็
เมตรยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ ช่อนะครับเมตรยี่สิบเอาให้สุดเลยนะครับ
เมตรยี่สิบสี่
เนี่ยนะครับ ความยาวเนี่ยเมตรยี่สิบสี่นะครับหนึ่งเมตรกับยี่สิบสี่เซนนะครับ ความสูงล่ะครับ ความสูง ความสูง นะครับ ความสูงถ้าตรงเรือหงส์เนี่ยก็ห้าสิบเซนนะครับ ถ้าตรง ที่ปักเทียนสูงตรงนี้นะครับ ตรงๆนะฮะให้ตรงๆ ก็สาม สามสิบสามเซนนะครับสามสิบสามเซนเนี่ยความสูงตรงนี้นะครับก็หวังว่าท่านจะได้เห็นของจริงนะครับว่าถ้าท่านสั่งซื้อนะครับก็คือดูรีวิวนี้ได้เลยนะครับดูรีวิวนี้ตรง ตามนี้เหมือนที่ท่านมาเดินซื้อเองนะครับเป็นทองเหลืองนะครับเรือหงส์ นะครับเป็นเรือหงส์เป็นศิลปะเขาเรียกว่าเป็นพุทธศิลป์นะครับงดงามนะครับเอาไว้ให้ คนที่ไปกราบไหว้บูชาเนี่ยนะครับได้ปักธูปปักเทียนนะครับได้ปักเทียน นะครับ ก็สวยงามครับขอบคุณมากๆนะครับยังไงก็ ติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์โทรศัพท์นะครับไลน์ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับอันนี้คือเชิงเทียนเรือหงส์ นะครับยี่สิบสี่ช่อขอบคุณมากๆครับ